เอ้ย yo what's up ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผม BBQ GAMER ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทดสอบ pokemon อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ buzzwole หรือว่ามัสชิบูนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นยุงนักกล้ามตัวสีแดงๆตัวนี้เลยนะครับ เรามาเริ่มต้นจากการโจมตีปกติกันเลยดีกว่าครับ ถ้าเกิดว่าเราโจมตีปกติใส่ pokemon ฝ่ายตรงข้าม1ครั้งเราก็จะได้เกจกล้ามเนื้อมัน และเมื่อเราโจมตีแบบ boost ครั้งที่3เนี่ยมันก็จะต่อยศัตรูเป็นจำนวน2ครั้งด้วยกันนะ แล้วก็จะฟื้นฟู HP ให้กับตัวเราด้วยนะครับ ส่วน move ติดตัว Beast Boost นะครับ move อันนี้ถ้าเกิดว่าเรา kill ศัตรูหรือว่าช่วยเหลือเพื่อนในการ kill ศัตรูนะครับ มันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ และความเร็วในการโจมตีศัตรูในช่วงสั้นๆนะครับ ทุกครั้งที่เราโจมตีศัตรูเกจของกล้ามเนื้อจะเพิ่มขึ้น หากเราออกจากการต่อสู้เกจของกล้ามเนื้อก็จะลดลงนั่นเองนะครับผม โอเค ส่วนรายละเอียด move ต่างๆ เดี๋ยวเราเข้าไปในโหมดทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เลเวล3แล้วนะ move แรกที่เราอัพมานะครับ ก็จะมีชื่อว่า Mega Punch นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ต่อยไปยังทิศทางที่กำหนดนะครับ สร้าง damage แก่เป้าหมายในพื้นที่ทั้งหมดนะ แล้วก็เกจกล้ามเนื้อจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับผม เกจมันไม่ได้เพิ่มแบบเป็น1หลอดเต็มๆนี่หว่า มันค่อยๆเพิ่มทีละนิดนะฮะ เนี่ยเหมือนการโจมตีปกติเหมือนกันนะครับ มันก็จะเพิ่มทีละครึ่งหลอดครึ่งเกจนะครับ ลองดูเมื่อเราออกจากการต่อสู้เนี่ยมันจะลดหรือเปล่านะ เกจมันค่อยๆลดนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะนานอยู่นะ กว่าจะลดหมดสักเกจหนึ่งนะครับ และอีก move หนึ่ง Fell Stinger อันนี้นะครับ เราก็จะใช้เกจกล้ามเนื้อทั้งหมดสร้าง damage แก่เป้าหมายในทิศทางที่เลือก ความแรงจะขึ้นอยู่กับเกจกล้ามเนื้อที่มี หากเราใช้ move นี้ kill ศัตรูได้ มันก็จะฟื้นฟู HP ให้กับเรานั่นเองนะครับ เก็บเกจให้แบบเต็มๆก่อนนะครับ โอเค ลองใช้ดู ปึ้ม เกจหายไปหมดเลยครับ เหมือนกับว่าเราเอาปากของเราเนี่ยไปกัดศัตรูนะครับผม ไปชอนชัยใส่ศัตรูนะ ทิ่มใส่ไอตัวกระทิงนี้ดูดิ เฮ้ย ชึบ ดูดเลือดมาดิ <laughs> มาเสียบตูด จึ๊ก <laughs> โอเค ก็สนุกสนานดีนะครับสำหรับ2 move แรกนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ ต่อมาเมื่อเราเลเวล5เราก็จะสามารถอัพ move ได้อีก move หนึ่งนะครับ ผมจะเลือกเป็น Leech Life ก่อนเลยนะครับ เฮ้ย move ที่เราอัพได้ตอนเลเวล5มันจะเป็น move ที่2นะครับ ไม่ใช่ move แรกนะ move อันนี้ก็จะเป็นการจับศัตรูแล้วก็ดูดเลือดไว้แบบนี้นะครับผม มันเป็นยุงใช่ไหม มันก็ต้องดูดเลือดศัตรูนะครับ และการใช้ move นี้เนี่ยมันจะใช้เกจกล้ามเนื้อทั้งหมดในการสร้าง damage นะฮะ ความแรงในการโจมตีจำนวนครั้งในการโจมตีก็จะขึ้นกับเกจกล้ามเนื้อของเราทั้งหมดเลยนะครับ และการโจมตีของเราจะสิ้นสุดลงถ้าหากว่าเราโดน CC จำพวกกระแทก stun พวกนี้นะครับ หรือว่าเป้าหมายใช้ eject button หรือว่า move skill หนีอื่นๆนะครับ หนีจากการใช้งานของเรานะ โอเค สังเกตดูนะครับ ตอนนี้ผมไม่มีเกจกล้ามเนื้อนะ เรามาลองใช้งานดูนะครับ ว่ามันจะสร้าง damage ได้เท่าไหร่นะครับ โอเค 948 ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ item อะไรมาเลยนะ โอเค ตอนนี้เกจกล้ามเนื้อของเราก็มีประมาณนึงแล้วนะครับ ลองใช้ดูนะ Damage จะเพิ่มไปอยู่ที่ 1,500 กว่านะครับ ประมาณ 1,600 ประมาณนี้เลยครับ ระยะการจับแล้วก็ damage เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับเกจกล้ามเนื้อจริงๆด้วยนะครับผม และเมื่อเราเลเวล 7 เราก็จะสามารถอัพอีก move หนึ่งได้นะครับ move แรกผมก็อัพเป็น Lunge มาเลยนะครับ การใช้งาน move นี้เราก็จะพุ่งไปสร้าง damage ในทิศทางที่เลือก แล้วก็ลดพลังโจมตีของเป้าหมายลงนะครับ หากโจมตีโดนเกจกล้ามเนื้อของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ สังเกตดูครับมันเพิ่มขึ้นมานิดเดียวนะ แต่ว่าเราต้องโจมตีใส่ pokemon ฝั่งตรงข้ามเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นพวกมอนป่าพวกนี้นะฮะมันจะไม่เพิ่มให้เรานะ หลังจากเราใช้งาน move นี้นะครับ ความเร็วในการโจมตีของเราจะเพิ่มขึ้น move นี้มันจะสามารถใช้งานได้ 2 ครั้งนะครับ สังเกตดูที่รูป move จะมีเลข 2 อยู่นะ โจมตีดูครับ เร็วขึ้นหน่อยนึงนะปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้โจมตีปกตินะครับ มันจะช้าประมาณนี้นะ ถ้าเกิดเราใช้ Lunge ใส่ศัตรูโจมตีครับ ต่อยเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับผม
Yeah, baby.
ใช้อีกทีนึง โอเค หลังจากที่เราใช้ครบ 2 ครั้งแล้วก็จะติด cooldown แป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับสายล็อกแล้วก็ดูดเลือดก็จะมีประมาณนี้นะครับผม สายนี้เป็นสายที่เน้นทำ damage แล้วก็สร้าง CC ใส่ศัตรูนะครับ มีทั้งลดพลังโจมตีแล้วก็ล็อกศัตรูให้อยู่กับเรานั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูอีกสายหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เลเวล 5 แล้วนะ สามารถอัพ move ได้เป็น Super Power นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันใน moveset ที่ 2 สำหรับตัว Buzzwole นะครับ move นี้เมื่อเราใช้งานเราก็จะพุ่งไปจับศัตรูนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็จะจับทุ่มแบบนี้นะครับผม ตอนที่เราจะทุ่มเนี่ยเราสามารถเลือกทิศทางได้นะ ถ้าเกิดผมจะทุ่มไปด้านหน้านะครับ ก็กดไปทางซ้ายตามที่เราเห็นตอนนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นการทุ่มไปด้านหน้า แต่ถ้าเกิดว่าเราจะทุ่มมาด้านหลังครับ จังหวะที่เราจะทุ่มให้เรากดปุ่ม control ของเรามาด้านหลังแทนนะครับ แบบนี้ครับ การใช้งานมันจะคล้ายๆกับ move ที่ขวิดของแมมมอสไวเลยนะครับ เนี่ยสามารถเลือกจุดได้นะครับ บนล่างก็เลือกได้นะครับผม สามารถจับแล้วก็ให้เพื่อนลุมยำได้เลยนะ แต่ว่าระยะการ dash เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใกล้นะครับ อยู่ในระยะนี้ก็ไม่โดนแล้วนะ ศัตรูที่มันอยู่ในบริเวณที่เราทุ่มลงไปเนี่ย มันจะได้รับ damage หมดทุกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไป test กับผึ้งดีกว่านะครับ ลองดูนะครับ Oh my gosh โอ้โห โดน damage หมดทุกตัวเลยนะ จับทุ่มไปดิ move Super Power นี้นะครับ ความแรงแล้วก็เอฟเฟกต์เกราะที่เราจะได้รับเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับจำนวนกล้ามเนื้อที่เรามีนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดตอนนี้เราไม่มีเกจกล้ามเนื้อนะ เราโจมตีดูครับ มันลดประมาณ 1,162 นะครับ ตอนนี้เกจกล้ามเนื้อก็เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะลดมานิดนึงนะ โอเค ลองใช้ดูครับ ปึ้ม 1,888 นะครับ เกจกล้ามเนื้อของเราลดไปหมดเลยนะ ต่อมาเมื่อเราเลเวล 7 เราก็จะสามารถอัพอีก move หนึ่งนะครับ ผมก็เลือกเป็น Smackdown Smackdown วันนี้จะเป็นการต่อยไปยังทิศทางที่กำหนดนะครับ เป็นการต่อยอัปเปอร์คัตแบบนี้นะ ชกศัตรูให้ลอยขึ้น ระหว่างที่ศัตรูลอยขึ้นเนี่ย เราสามารถใช้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ เป็นการทุ่มศัตรูลงแบบนี้นั่นเองนะครับ move อันนี้เราไม่สามารถกำหนดทิศทางในการที่จะทุ่มได้นะครับผม ศัตรูลอยไปทางไหนเราก็จะตามไปทุ่มทางนั้นเลยนะ Move อันนี้การใช้งานครั้งที่ 2 มันจะมีระยะที่ค่อนข้างไกลอยู่นะครับ ต่อยไปแล้วนะ ใช้งานอีกทีหนึ่งโอ้โห จะสามารถ warp ไปทุ่มได้อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อย eject ทุ่ม โอ้โห ไกลอยู่นะครับ ต่อย eject ทุ่ม การที่เราใช้ Smackdown ไปเนี่ย มันจะทำให้เกจกล้ามเนื้อของเราเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ มันจะเพิ่มขึ้น 2 ครั้งนะ ต่อยขึ้นไปครั้งหนึ่งแล้วก็จับทุ่มอีกครั้งหนึ่งโอเค ประมาณนี้นะครับ คือมันสามารถใช้ combo กับ move Super Power ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้เกจกล้ามเนื้อมาแล้วนะครับ ใช้ Super Power ไป ความแรงมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม Smackdown เนี่ยมันไม่ได้คำนึงถึงเกจของกล้ามเนื้อของเรานะครับ ความแรงมันจะตายตัวนะ แต่ว่า Super Power มันจะคำนึงครับผม และเมื่อเราเลเวล8นะครับ เราก็จะได้ Unite Move มานะ Unite Move ก็จะมีชื่อว่า Ultra Soul Slam นะครับ ตัวเราจะบินไปยังทิศทางที่เลือกสร้าง damage จากนั้นตัวเราก็จะบินโฉบลงสร้าง damage ให้กับ pokemon ที่มีเปอร์เซ็นต์ HP น้อยที่สุดนั่นเองนะครับผม เฮ้ยถ้าเราใช้ไปแบบอยู่ห่างจากเป้าหมายแบบนี้ มันจังวกกลับมาเลยนะครับ แต่มีข้อแม้เราต้องโจมตีให้โดนศัตรูก่อนนะครับ มันถึงจะบินโฉบลงมานะ สมมุติถ้าเราบินไม่โดนศัตรูนะครับ ประมาณนี้นะ มันจะโฉบไม่โดนนะครับผมมาลองใช้ใส่ผึ้งดูนะครับ โฉบไปดิ มันจะโจมตีใส่ผึ้งตัวเล็กนะฮะ โอเคครับสำหรับการใช้งาน move ต่างๆของ Buzzwole หรือว่ามัชชิบูนก็จะมีประมาณนี้นะครับเฮ้ยผมชอบ move ที่มันต่อย uppercut แล้วก็ตามไปตบอีกทีนึงเนี่ย มุมนี้นะฮะสุดยอดเลย Smackdown เนี่ย เหมือนกับนักมวยปล้ำเลยนะ ทีมงานเขาเลือก move มาได้เข้ากับตัวละครมากๆเลยนะครับ โอเค เรามาสรุปความสามารถของ Buzzwole กันเลยนะครับผมสำหรับ pokemon ตัวนี้ผมคิดว่าความแรงแล้วก็ลูกเล่นในการใช้ skill ใช้ move ต่างๆ มันมีค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ คือมันใช้งานได้หลากหลาย แต่ว่ามีเงื่อนไขนะครับ บาง move ของเราเนี่ยมันต้องใช้เกจกล้ามเนื้อในการเพิ่ม damage ในการโจมตีนั่นเองนะครับผม แต่ละ move ของเขาเนี่ยมันสามารถใช้ combo ร่วมกันได้นั่นเองนะครับผม ถ้าให้ผมจัด tier นะ ผมคิดว่ามันน่าจะยืนเลนอยู่ใน tier S พอๆกับมาแชมป์เลยนะครับ อันนี้เป็นความเห็นคร่าวๆจากการที่ลอง test ดูนะครับผม ถ้าเกิดว่าจะดูความเก่งยังไงก็ต้องเอาลองไปทดสอบกันในเกมจริง ๆ กันดูนะครับผม เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราค่อยมาพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ คัด